สวัสดีค่ะ เค้กมาแล้ว วันนี้ จะมาชวนเพื่อนๆเป็นลูกค้า VIP ของเรากันนะคะ ทราบกันไหมคะว่า วันนี้เพื่อนๆจะเป็นลูกค้า VIP ของเราได้ ด้วยการมีบัตรประชาชนแค่ใบเดียวค่ะ เดี๋ยวมาฟังกันว่ายังไง ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวขออนุญาต แชร์ชวนเพื่อนๆสักครู่เดียวนะคะ ฟังเพลงก่อนนะคะ วันนี้มีข่าวดีหลายเรื่องเลยค่ะ
I fall asleep at night, and I wonder if you're real or a trick of the mind. Your voice is quiet, but I feel it resonate in my throat like it's mine. And you ask me, do you remember? That blood is thicker than you know. Run all you want, it won't go cold. And I wait for you to come back home. Don't say you'd rather be alone. I'm up at two A M and I swear I see your shape at the end of the bed. Don't close your eyes, my love. You can try to shut me out, but it won't be enough. And I ask you if you remember that blood is thinner than you know. You can't just smile and let it go. I'm not the girl you used to know. Who are you asking to come back home? Who are Asking.
เอาละค่ะมาแล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆสงสัยกันว่า เอ๊ะ หายไปไหนมาสองวันใช่ไหมคะ ไม่มีอะไรค่ะ พอดี สงสัยแชร์เยอะไปนะคะ เราก็เลยโดน โดนไม่ให้แชร์ ลงกลุ่ม ประมาณ สามสี่ วัน ก็เลย มันแชร์ไปไหนไม่ได้เลย ก็เลยหยุดไปสองวันค่ะ วันนี้กลับมาแล้วค่ะ วันนี้มีข่าวดีหลายเรื่องนะ ประมาณห้าเรื่อง ไม่รู้ว่าจะ โดนตรงใจใครบ้างนะคะ เรื่องแรกเลยก็คือที่บอกว่า ที่บอกว่า อ่า วันนี้เพื่อนๆเป็นลูกค้า VIP ของเราทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆมีบัตรประชาชนใช่ไหมคะ รู้กันหรือยังว่าบัตรประชาชนใบเดียวเนี่ยสามารถใช้ยื่นกู้ซื้อบ้านโครงการเราได้เลยนะคะ โครงการ ดิฟเฟอเร้นท์ ค่ะ มาดูแบบบ้านสวยๆกันก่อน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้มาบอกว่า เพื่อนๆทุกคนรวมถึงคนที่เข้ามาใหม่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะ มาบอกว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยเป็นลูกค้า VIP ของเราเพียงเพราะมีบัตรประชาชนใบเดียวค่ะ วันนี้โครงการ ดิฟเฟอเร้นท์ ของเราเนี่ยสามารถกู้ซื้อบ้านได้ง่ายมากเลย โดยใช้แค่ บัตรประชาชนใบเดียว ไม่ต้องใช้เอกสารอื่นๆเลย ติดบูโร ก็ซื้อได้ค่ะ ไม่ไม่ดูอะไรเลยสักอย่างเดียว เพียงแต่ดูความต้องการของลูกค้าเท่านั้นนะคะ เงื่อนไขก็ง่ายๆไม่ยากเลยนะคะ เพียงแต่ ดาว สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ แล้วก็สามอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็ ยื่นกู้ได้เลยนะคะ ถ้าดาว สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ไม่มีหรือไม่สะดวกเนี่ยก็สามารถผ่อนดาวได้ถึง สิบสอง งวดนะคะ แล้วก็เรา ทำให้มันง่ายขึ้นไปอีกนะคะ ก็คือ อ่าปกติแล้วเขาเขาจะต้องจองก่อน แล้วก็ทำสัญญาอีกก้อนหนึ่งแล้วก็ผ่อนดาวใช่ไหมคะ ในกรณีบ้านที่ยังสร้างไม่เสร็จ โครงการเราเนี่ยเงินจองกับเงินทำสัญญาเป็น โทษค่ะ เป็นเงินก้อนเดียวกันเลย เป็นเงินงวดเดียวกันเลยนะคะ เราจะมีบ้านสองรูปแบบด้วยกันนะคะ ก็คือรูปแบบนี้เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ บ้านเดี่ยวนะคะ บ้านเดี่ยวนี้นะคะ พื้นที่ใช้สอย ห้าสิบ ตารางเมตรนะคะ สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ จอดรถได้สองคันค่ะ ไฟด้านนอกเป็นโซลาร์เซลล์ทั้งหมดนะคะ แบบนี้ตั้งอยู่บนเนื้อที่ สี่สิบแปด ตารางวาถึง หนึ่งไร่ แล้วแต่โครงการ ราคาเดียวคือ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ตอนนี้ก็เปิด ห้า โครงการนะคะ ใครสนใจโครงการไหนก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ แล้วก็กำลังมีโครงการที่เปิดเพิ่มเติมไปทั่วประเทศนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายว่าทำไมบัตรประชาชนใบเดียวถึงถึงยื่นกู้ซื้อได้นะคะ มาแนะนำบ้านเรากันก่อน บ้านเรามีสองรูปแบบเมื่อกี้แนะนำไปแล้วเป็น ชั้นเดียวนะคะ อันนี้เป็นสองชั้น อันนี้เป็นสองชั้นนะคะ พื้นที่ใช้สอยหนึ่งร้อยตารางวานะคะ สามห้องนอน สองห้องน้ำ จอดรถได้สองคันค่ะ อ่า ตัวนี้ราคาสองล้าน เห็นไหมคะ เห็นเนาะ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทค่ะ บนเนื้อที่ เท่ากันนะคะ ก็ สี่สิบแปด ตารางวาถึง หนึ่งไร่เลยขึ้นอยู่กับโครงการนะคะ เดี๋ยวจะใส่รายละเอียดไว้ใต้นี้นะคะ เข้ามาดูได้ว่ามีโครงการที่ไหนบ้าง ติดต่อสอบถามมาได้ค่ะ คราวนี้มาอธิบายว่า บัตรประชาชนใบเดียวเนี่ย ยื่นกู้กับเราได้ยังไง แล้วก็ยื่นกู้ซื้อบ้านได้จริงเหรอ มาอธิบายกันนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ย เป็นไปได้ไงโม้หรือเปล่า เรื่องจริงเหรอ ใช่ไหมคะ คืออย่างนี้ค่ะ พอดีว่าเรามีลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่ที่เขาอยากซื้อบ้านมาก แล้วก็มีความสามารถที่ผ่อนไหวนะคะ แต่ว่า เขาติดบูโรนะคะ ทำให้ไม่สามารถยื่นกับแบงก์ต่างๆได้ ไม่รู้ระยะมันใกล้ไปไหม ตรงนี้นะ ตรงนี้ มันก็ชัดดีนะคะ ตรงนี้แหละ ไม่สามารถยื่นกู้กับแบงก์ต่างๆได้ แล้วก็เค้กเลยหาหา หาสินเชื่อเนี่ยเข้ามารองรับ โดยตอนแรกก็หาหลายอย่างหลายรูปแบบมากเลย แต่ก็ณตอนนี้มาลงตัวที่นี่นะคะ อันนี้เป็นบริษัทเงินทุน บริษัทเงินทุนที่ที่มา มาจอยเวนเจอร์กัน หรือว่ามาร่วมธุรกิจกันนะคะ ก็คือเขาจะปล่อยสินเชื่อให้กับบ้านโครงการเราทั้งหมดเนี่ย โดยปล่อยให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องดาว ถ้า ถ้าเพื่อนๆเนี่ยสามารถดาว สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ก็สามารถยื่นกู้จัดกับกับทางนี้ได้เลย เพราะว่าเขาปล่อยสินเชื่อให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาบ้าน แต่ถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกที่จะ ดาว สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามารถผ่อน ผ่อนชำระเงินดาวได้ สิบสอง งวดหรือว่า สิบสอง เดือน ถ้าแนะนำก็คือ เพื่อนๆก็ เลือกโครงการที่ อ่าเลือกหลังหรือเลือกโครงการที่มันจะเสร็จภายในมันจะเสร็จภายในหนึ่งปี คืออีกหนึ่งปีเสร็จก็คือพอพอเพื่อนผ่อนดาว งวดสุดท้ายงวดที่สิบสองแล้วเราก็โอนเลยอย่างเงี้ยมันก็ ก็สามารถมันก็จะเข้าสเต็ปได้เลย แต่ถ้า ไม่มีปัญหาอะไรสะดวกที่จะดาว สิบเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถ ดูบ้านที่สร้างสร้างเสร็จแล้วก็โอนได้เลยค่ะ แต่ว่าณตอนนี้เรายังไม่มีบ้านสร้างเสร็จพร้อมโอนเลยนะ บ้านเราจะสร้างเร็วสุดก็ประมาณ สี่ถึงหก เดือนนะคะ เพราะฉะนั้นจองวันนี้ ก็ เรายังสร้างไม่เสร็จนะ จองวันนี้ก็ต้องผ่อนดาว ผ่อนดาวไปก่อนอย่างน้อยก็สี่เดือนคือเร็วที่สุดนะคะ เพราะว่าเราจะสร้างตาม ยอดจอง จองหลังไหนก็สร้างหลังนั้นนะคะ อันนี้ก็คือที่เพื่อนๆแบบว่างงสงสัยว่าเอ้ยบัตรประชาชนใบเดียวเนี่ยยื่นกู้ซื้อบ้านได้จริงเหรอ ไม่ต้องเชื่อนะคะ มาลองพิสูจน์กันลองลองเข้ามาดูนะคะ ปกติแล้วบ้านทั้งสองรูปแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นชั้นเดียวนะคะ ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาท จองอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะคะ จองและทำสัญญานะคะ หมายความว่า จองถ้าเพื่อนๆดูไลน์นี้อยู่นะคะ แล้วก็ แล้วก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไร ก็จองเข้ามา หนึ่งพัน บาทก็ได้ค่ะ แล้วก็อีก ภายในหนึ่งเดือนนะคะ เราจะนัดทำสัญญา ก็จ่ายเพิ่มอีก เก้าพัน บาท ก็เป็น หนึ่งหมื่น บาท เงินก้อนนี้ก็คือ จะถือเป็นทั้งเงินจองและเงินทำสัญญานะคะ แล้วก็งวดต่อๆไปก็คืออีกหนึ่งเดือนนะคะ ก็คือผ่อนผ่อนดาวไปนะคะ สิบสอง เดือน แล้วก็ แล้วก็ อ่าเอาไปผ่อนกับบริษัทเงินทุนนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ถ้าถ้า ไม่สนใจบริษัทเงินทุนนี้เข้าแบงค์ได้ปกติเลยค่ะ บริษัทเงินทุนนี้ทำมาเพื่ออำนวยความสะดวกกับเพื่อนๆที่ไม่สามารถเข้าแบงค์ได้ หรือว่าบางคนติดขัดเรื่องเอกสาร หรือว่า มีประวัติบูโรนะคะ คือตรงนี้รองรับรองรับเพื่อนๆทุกกลุ่ม หรือว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยเข้าแบงค์นี่เอกสารยุ่งยากมากเลย ใช้บัตรประชาชนใบเดียวสะดวกจังเลยเอาบัตรประชาชนใบเดียวแล้วกัน ก็สามารถทำได้ค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นตัวนี้นะคะ แบบนี้นะคะ จะเป็นสองชั้นนะคะ ราคา สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ถ้าตัวนี้จะเป็นจองและทำสัญญา สองหมื่น บาทนะคะ ก็จองเข้ามาวันนี้นะคะ หนึ่งพัน บาทก็ได้ ปกติแล้วจอง สองหมื่น นะคะ จองเท่าไหร่ก็ได้ แต่เริ่มต้นหนึ่ง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับขอบคุณค่ะ ปกติเริ่มต้น สองหมื่น บาทนะคะ แต่ว่าจองเข้ามาวันนี้เท่าไหร่ก็ได้ เริ่มต้น หนึ่งพัน บาทก็ได้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเดือนเราก็นัดทำสัญญา แล้วก็จ่ายอีก หมื่นเก้าพัน นะคะ ก็ถือว่าเป็นเงินก้อนแรก สองหมื่น บาท เป็นเงินจองและทำสัญญา แล้วงวดต่อไปเราก็ผ่อน ผ่อนดาวไปนะคะ สิบสอง เดือนก็จะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ พอดี แล้วเราก็ไปโอน อ่า ก็ไปผ่อนต่อกับบริษัทเงินทุนที่เค้กดิวมาให้นะคะ อีก เก้าสิบเปอ เซ็นต์ แต่ว่า เนื่องจากว่ามัน ตัวเนี้ยบริษัทเงินทุนเนี้ยที่ดีลมาให้เนี่ย เขาให้เราสามารถกู้ซื้อได้ง่ายโดยใช้บัตรประชาชนใบเดียว แต่ว่าเขาเขาก็เลยกำหนดระยะเวลานะคะเขาจะให้ผ่อนได้สูงสุดเนี่ยแค่ยี่สิบปีนะคะ เค้กก็แนะนำให้เพื่อนทำยี่สิบปีไปเลยแต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยสามารถผ่อนได้เร็วกว่ายี่สิบปีเนี่ย ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเอาถ้าจะกำหนดการผ่อนน้อยกว่ายี่สิบปีค่างวดมันจะสูงไปอาจจะ อาจจะไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่เวลาผ่อน แต่ถ้าหากว่าเออณวันนี้เราเรายังไม่ค่อยโอเคเกี่ยวกับเครดิตหรือบางคนอ่ะ ทุกอย่างโอเคหมดเลยแต่ว่ายังติดบูโรอยู่ ก็ เลือกวิธีการนี้แล้วอีกปีสองปีสามปี สามารถผ่อนกับแบงค์ได้แล้ว ก็เอาแบงค์มาซื้อตรงนี้แล้วเราก็ย้ายไปผ่อนแบงค์ก็ได้ค่ะทำไมถึงให้ย้ายไปผ่อนแบงค์ผ่อนแบงค์มีข้อดีตรงที่ ระยะเวลาในการผ่อนเนี่ยยาวค่ะ ทำให้ค่างวดผ่อนเนี่ยมันจะไม่เยอะแล้วก็ เวลาที่เลือกผ่อนแบงค์เนี่ยสามปีแรกอะแบงค์มักจะให้ดอกเบี้ยพิเศษค่ะ พอแบงค์ให้ดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยค่างวดที่มันเยอะๆมันจะลดลงมา ลดลงมาเยอะมากเลยอะค่ะเท่ากับว่าสามปีแรกเราก็ผ่อนแบบแทบจะไม่เสียดอกเบี้ยเลยแล้วที่สำคัญกว่านั้นทุกๆสามปีเนี่ยเราจะขอ เราจะขอเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าขอรีไฟแนนซ์ได้ก็คือ ขอปรับดอกเบี้ยได้ นะขอไม่ใช้ดอกเบี้ยใหม่อะไม่ใช้ดอกเบี้ย ตามสัญญาไม่ใช้ดอกเบี้ยลอยตัวขอใช้ดอกเบี้ยพิเศษตลอดทุกสามปีสามปีได้แต่มีเงื่อนไขว่าเพื่อนๆจะต้องผ่อนชำระตรงเท่านั้นถึงจะทำได้อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งถ้าได้ดอกเบี้ยพิเศษทุกๆสามปีสามปีเนี่ยถือว่าโอเคมากเลยเพราะว่าดอกเบี้ยมันน้อยมากถือ ถือว่าแทบจะ แทบจะไม่เสียดอกเบี้ยเลยถือว่าผ่อนโอเคเลยแหละถือว่าถือว่าใช้ได้ถ้าถ้าเพื่อนๆสามารถเข้าแคมเปญตรงนี้ได้เค้กก็แนะนำเป็นตรงนี้นะคะ แต่ถ้าติดปัญหาอะไรก็แนะนำที่นี่เลยนะคะเพราะว่าใช้บัตรประชาชนใบเดียวซื้อได้เลย ง่ายสะดวกมากไม่เช็คอะไรเลยไม่เช็คแม้กระทั่งอาชีพไม่ต้องการเอกสารอะไรเลยจริงๆนะคะ ถ้าไม่เชื่อก็ ลองจองเข้ามาลองยื่นเข้ามาแล้วก็ดูว่าจริงหรือเปล่านะคะ คราวนี้ก็มาดูเรื่องโครงการบ้านของเราเรื่องการกู้สินเชื่อ บ้านโดยใช้บัตรประชาชนใบเดียวพูดไปแล้วนะคะคราวนี้มาดูบ้านของเราว่า ว่าสำหรับวันนี้มีแคมเปญอะไรบ้างบ้านเราก็จะมีด้วยกันสองรูปแบบนะคะที่บอกไปแล้วเมื่อกี้นะคะจะมีชั้นเดียวนะคะสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำจอดรถได้สองคันด้านนอกเป็นไฟโซลาร์เซลล์ทั้งหมดนะคะ แล้วก็นี้สองชั้นนะคะสามห้องนอนสองห้องน้ำนะคะจอดรถได้สองคัน ด้านนอกเป็นโซลาร์เซลล์ทั้งหมดนะคะ ทั้งทั้งสองหลังนี้นะคะ หลังนี้ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ หลังนี้ราคา สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ทั้งสองหลังนี้นะคะ ถ้าใครจองเข้ามาวันนี้นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ใครจองเข้ามาวันนี้นะคะ เราให้ ให้แคมเปญพิเศษเฉพาะคนที่จองเข้ามาวันนี้นะ ถ้าไม่สะดวกจองเป็นหมื่นก็จองเข้ามาพันเดียวก็ได้นะคะ เพราะว่าอีกหนึ่งเดือนค่อยจ่ายที่เหลือวันทำสัญญา สำหรับคนที่จองเข้ามาวันนี้เท่านั้นนะคะ ได้รับวันนี้นะคะ รับเหล็กดัดฟรีทั้งหลังนะคะ มุ้งลวดฟรีทั้งหลัง แล้วก็ปั๊มน้ำ แอร์ แอร์ แอร์กี่ตัวดี เดี๋ยวนะคะ ถ้าชั้นเดียว ก็ ก็ให้เหมือนกันเลยนะคะ ทั้งสองรูปแบบทั้ง ทั้งชั้นเดียวหรือว่าสองชั้นนะคะ ให้แอร์สองตัวนะคะ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่หนึ่งแล้วก็ตัวเล็กหนึ่งนะคะ ก็ให้ตามขนาดห้องนะคะ ให้แอร์สองตัวนะคะ แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็ กล้องวงจรปิดค่ะ ที่เห็นว่าให้เกี่ยวกับความปลอดภัยทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าเป็นห่วงเพื่อนๆนะคะ เนื่องจากว่าบ้านโครงการเราเนี่ย ไม่ได้มียามนะคะ ไม่ได้มียาม แต่ว่าเราไม่ได้เปิดถนนทะลุนะ ถนนเราก็เฉพาะโครงการเราเท่านั้นเลยนะคะ แต่ว่าเค้กก็มองว่า เหล็กดัดมุ้งลวดเนี่ย มันก็มีความสำคัญนะ อย่างน้อยมันก็ป้องกันความปลอดภัยได้ระดับหนึ่งนะคะ แล้วเรามีกล้องวงจรปิดเนี่ยมันก็โอเคกว่า ถึงแม้ว่าถนนเนี่ยมีกล้องวงจรปิดก็เหอะ แต่ว่ากล้องที่มัน สามารถใช้ได้จริงโอเคที่สุดมันจะเป็นกล้องบ้านเรานะคะ เพราะว่ามัน มันสะดวกที่สุดในการขออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สำหรับ ใครที่สนใจบ้านเรานะคะ ก็จองจองเข้ามานะคะ จะได้แคมเปญตามนี้เฉพาะวันนี้เท่านั้นนะ เฉพาะในไลน์นี้เท่านั้นนะคะ คราวนี้มา ดูสำหรับเพื่อนๆ เผื่อว่าใครกำลังหารายได้เสริมอยู่ เพราะว่าช่วงนี้น่าจะมีแบบมีมีช่วงเวลาว่างเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ มาทำงานด้วยกันนะคะ ตอนวันนี้เลยนะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะ ที่ประกาศรับสมัครนะคะ รับสมัครพนักงานขายนะคะ เป็นพนักงานอิสระนะคะ ฟรีแลนซ์ไม่ต้องเข้าบริษัทไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ แต่ว่าเงื่อนไขก็คือจะต้องเสียค่าสมัคร หนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วเวลาเสียค่าสมัคร หนึ่งพัน บาทใช่ไหมคะ เราก็จะดึงเข้ากลุ่มนะคะ เวลาที่ มีลูกค้า ก็ส่งส่งรายชื่อลูกค้าส่งชื่อลูกค้าแล้วก็เบอร์โทรศัพท์เข้ามานะคะเราก็จะรู้ว่าลูกค้ารายนี้มาจากใครใช่ไหมคะ แล้วเขาตกลงตัดสินใจเลือกบ้านแบบไหน เราก็จะ ให้คอมไปเลย สามเปอร์เซ็นต์ นะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นบ้านหลังนี้เราก็ให้ สามเปอร์เซ็นต์ ตามมาตรฐานในหน้านะคะในหน้าทั่วไปนะคะ ใครอยากจะลองเป็นนายหน้าก็สมัครเข้ามานะคะไม่ยากเลยค่ะ สามารถแนะนำได้ทุกโครงการนะแนะนำได้ทั่วประเทศนะ ก็ถ้าเป็นบ้าน ไทยนี้นะคะที่ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะแล้วเพื่อนๆอยากจะจะช่วยขายใช่ไหมคะเพื่อนๆก็แนะนำลูกค้าเข้ามาถ้าเขาตกลงจองทำสัญญาโอนบ้าน เพื่อนๆก็จะได้ ได้ผลตอบแทนหลังนี้นะคะ ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทค่ะหลังนี้นะคะหลังเดียวเลยแนะนำลูกค้ามาหลังเดียว ได้ไปเลยนะคะคอมมิชชั่นเกือบหกเกือบ หกหมื่น บาท ขาดไปสามร้อย ถ้าเป็นหลังนี้นะคะหลังนี้ราคา สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ถ้าเพื่อนๆแนะนำลูกค้าเข้ามานะคะเพื่อนๆก็จะได้ ค่าคอมมิชชั่นหลังนี้ราคา แปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ เกือบ เก้าหมื่น บาทเลยค่ะขาดไปสามร้อยเท่านั้นเองนะคะเกือบ เก้าหมื่น บาทเลยนะ ถ้าใครอยากจะทำเป็นรายได้เสริม ก็ถือว่าน่าสนใจนะคะบ้านเราขายง่ายนะเนื่องจากว่าบ้านเราสวยมีคุณภาพทุกหลังการันตีด้วยเค้กเองนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องคุณภาพนะคะ เพราะว่าก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้าทุกหลังเนี่ยเค้กจะเป็นคนตรวจสอบบ้านเองแล้วก็ถ้าถึงขั้นตอนที่ลูกค้าจะมาดูบ้านเองแล้ว คือหลังจากที่เค้กตรวจเรียบร้อยแล้วเค้กถึงจะเชิญลูกค้ามาตรวจบ้านครั้งหนึ่งถ้าลูกค้าตรวจแล้วไม่พึงพอใจนะคะไม่ต้องรับบ้านเลยยินดีคืนเงินให้ทุกบาททุกสตางค์เลยค่ะ อันนั้นมันเป็น เงื่อนไขคุณภาพหลักแรกๆนะคะส่วนคุณภาพมาตรฐานของเราเลยนะคะโครงสร้างเนี่ยรับประกันสามสิบปีไม่ต้องกลัวบ้านพังค่ะเราปลูกมาตรฐานแน่นอน เพื่อนๆบางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยเขารับประกันกันแค่ห้าปีเองนะทำไมคุณรับประกันได้ตั้งสามสิบปีคุณเวอร์หรือเปล่า เดี๋ยวจะบอกบอกรายละเอียดนะคะว่าว่าทำไมเราถึง รับประกันได้ถึงสามสิบปีนะคะ บ้านทั้งทั้งสองหลังของเรานะคะ เรา ที่เค้กบอกว่าเนี่ยเค้กออกแบบเองเค้กออกแบบเอง มัน ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ มันคือออกแบบหน้าตาเนี่ยใช่ แต่ว่าหลังจากเนี้ยเราให้สถาปนิกอะเป็นคนออกแบบรายละเอียด เพื่อให้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ว่าจะต้องใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วแล้วสถาปนิกอะเขาก็ต้องให้ วิศวกรออกแบบโครงสร้างก่อน คือเขาออกแบบเสร็จเขาก็ต้องไปถามวิศวกรว่า ว่าแบบนี้โอเคไหมโครงสร้างต้องใช้อะไรยังไงยังไงบ้างแล้วแล้ววิศวกรที่ ที่ร่วม ร่วมกับสถาปนิกท่านนี้ บอกว่าที่เขาวางโครงสร้างให้อะค่ะที่บอกว่าต้องใช้อะไรอะไรยังไงบ้างเขาจะเป็นคนเซ็นรับรองแบบ แล้วการเซ็นครั้งเนี้ย จะบอกว่า บ้านหลังเนี้ยจะต้องมีมาตรฐานอยู่ได้ขั้นต่ำห้าสิบปีนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เค้กรับประกันสามสิบปีนี่ไม่ได้เวอร์เลยค่ะ เค้กก็รับประกันแค่ครึ่งเดียวเองของมาตรฐานตามกฎหมายค่ะ แต่ว่าโครงการโครงการอื่นเขารับประกันห้าปี อันนั้นอันนั้นก็เป็นเรื่องของเขานะคะ แต่ว่าเค้กจะบอกว่าเค้กอะรับประกันสามสิบปีนะ ไม่ต้องกลัวบ้านพัง ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว แล้วก็ ในเรื่องของงานสถาปัตย์ต่างๆ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ที่ หมู่บ้านอื่นเขารับประกันกันหนึ่งปีนะคะ ของเราก็รับประกันหนึ่งปีนะคะ แต่เดี๋ยวจะแอบกระซิบนิดนึงนะคะ อย่าไปบอกใครนะคะ อันนี้บอกเฉพาะลูกเพจเรานะคะ ถึงเลยหนึ่งปีไปแล้วเค้กก็ดูแลให้ค่ะ แล้วก็ฟรีค่ะ รับรองว่าไม่ใช่ว่าเออสองปีแล้วพังเหยนู่นหลุดนี่เสียอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่มีค่ะ ไม่มี ไม่มีแน่นอน ซื้อบ้านเราไปแล้วต้องแบบว่า รู้สึกภูมิใจดีใจ รู้สึกโชคดีที่ ได้อยู่บ้านโครงการเราได้อยู่บ้านคุณภาพดีๆนะคะ คราวนี้ก็จะมีข่าวดีสำหรับเจ้าของที่ดินนะคะ ก็ทราบมาว่าตอนนี้เป็นช่วงแบบโควิดใช่ไหมคะ ก็ มีเจ้าของที่ดินหลายๆท่านเลยออกมาขายที่ดินในราคาที่ต่ำมาก แล้วก็ต่ำกว่าราคาตลาดด้วยนะคะ เค้กก็จะอยากจะบอกว่าถ้าบังเอิญเห็นไลฟ์นี้หรือว่ากำลังดูไลฟ์นี้อยู่นะคะ จะบอกว่าอ่า วันนี้โชคดีมากนะคะ ที่เราได้มาเจอกัน เพราะว่า ถ้า เพื่อนๆเป็นเจ้าของที่ดินหรือว่ารู้จักกับเจ้าของที่ดินนะคะ จะบอกว่าโครงการของเราเนี่ย จะ ถ้าถ้าถ้าเจ้าของที่ดินที่ดูแลนี้อยู่นะคะสนใจจะเป็นเจ้าของโครงการร่วมกับเรานะคะเรายินดีให้ที่ดินตามราคาประเมินแล้วก็บวกให้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรโครงการนะคะถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ รับทุกพื้นที่นะคะเพราะว่าเราก็จะทำโครงการทั่วประเทศค่ะ แล้วก็ส่วน นายทุนท่านใดพอดีมี นายทุนติดต่อมาหลายๆท่านเลยแต่ แต่เค้กขออนุญาต ขออนุญาตพิจารณาเลือกเฉพาะ คนที่ ที่พอจะเข้าใจ พอจะจูนกันได้พอจะคุยกันรู้เรื่องนะคะเพราะว่าบางบางท่านก็ บางท่านอาจจะไม่ไม่เคยทำด้านนี้เลยแล้วก็ ไม่เข้าใจในรายละเอียดอะไรเงี้ยนะคะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามา ค่ะก็เลยจะบอกว่าเราก็รับ ยินดีรับนายทุนด้วยนะคะถ้านายทุนท่านใดสนใจร่วมโครงการกับเรานะคะก็รับกำไรโครงการไปเลยนะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเค้กขออนุญาต เลือกนายทุนนิดนึงนะคะขอขออนุญาตพิจารณาเป็นท่านๆไปนะคะไม่ไม่ไม่ได้รับทุกคน ก็สำหรับวันนี้ก็หมดแล้วนะคะ ยังไงก็ไปย้อนไลฟ์ดูนะคะวันนี้มีข่าวดีตั้งห้าเรื่องนะคะรับรองว่าไม่เสียเวลาเปล่าแน่นะคะลองลองฟังดูนะคะน่าจะมีประเด็นไหนประเด็นหนึ่งที่เพื่อนๆเนี่ยสนใจมากอยู่นะคะ งั้นวันนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วค่ะ รักนะคะบ๊ายบาย